สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรากลุ่มที่3 sec ที่ 4 จะมา ทำงานทดลอง lab CNC 2 ค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรพรถาวรพลรหัส 600610593 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภูผาคณาแลรหัส 600610598 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายยศวัฒน์สุขยิ่ง รหัส 600610601 ครับ
สวัสดีครับ ผมนาย RATTAPOOM JAIKLA รหัส 600610607 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวงศธรสมพนะ รหัส 600610608 ครับผม
นำโค้ดที่ใช้ในโปรแกรมการใช้งานเครื่อง CNC ค่ะ ก็จะมี M code ค่ะ M code เป็นกลุ่มคำสั่งที่ใช้ควบคุมการทำงานส่วนต่างๆของเครื่องจักรค่ะ ก็จะมี M03 กับ M04 M03 จะเป็นการสั่งใช้งานแบบหมุนหัวกัดตามเข็มนาฬิกา แล้ว M04 จะเป็นการเปิดหัวกัด หมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ส่วน M5 ก็จะเป็นการ หยุดหัวกัดค่ะ M06 จะเป็นการ เรียกใช้งาน แล้วก็ M08 กับ M09 จะเป็นการ เปิดปิดน้ำหล่อเย็นค่ะ ซึ่งเครื่องของเราก็ไม่ได้มีในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ M03 ก็จะเป็นการสั่งสิ้นสุดการใช้งานโปรแกรมค่ะขอบคุณค่ะ ในส่วนของแลบนี้ค่ะ จะเป็นแลบ CNC ที่มีโค้ดเพิ่มเติมจากแลบก่อนหน้าคือโค้ด G Cycle ค่ะ โดย G80 เป็นการ โค้ดยกเลิกเจาะค่ะ G81 จะเป็นโค้ดเจาะ G82 จะเป็นการเจาะแช่ ส่วน G83 จะเป็นการเจาะคลายเศษ และ G84 จะเป็นการเจาะทำเกลียวค่ะ และในส่วนของแลบนี้จะใช้ G80 คือการยกเลิกการเจาะและ G83 คือการเจาะคลายเศษค่ะ
ต่อไปเราจะมาพูดถึง G code นะครับ ซึ่งเป็นโค้ดที่ใช้ในการเคลื่อนที่ เริ่มที่ G00 จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดเป็นเส้นตรงของเครื่องนะครับ G01 เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงตามอัตราการป้อนของ F F100 ใช้ในการเจาะ F500 ใช้ในการกัด G02 และ G03 เป็นใช้ในการเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้ง โดย G02 จะเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกา และ G03 เคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกาครับ ในส่วนของโค้ด G83 นะครับ เราจะต้องทำการกำหนดค่าต่างๆขึ้นมาก่อน โดยจะกำหนดที่ Z คือความลึกสุดท้ายของชิ้นงาน R คือระยะเริ่มเจาะเหนือชิ้นงาน Q คือความลึกในการเจาะแต่ละครั้ง และ F ก็คือความเร็วในการเจาะนะครับ โดยเมื่อกำหนดทั้งหมดเสร็จแล้วให้เรากำหนดตำแหน่งที่จะเจาะ ทั้งหมด 4 จุดนะครับ คือ 1 2 3 4 แล้วมันจะเจาะเป็น pattern ทั้งหมดเลยครับ โดยคำสั่ง G83 อันนี้อันเดียวครับ
ครับสำหรับหลักการทำงานเบื้องต้นของเครื่อง CNC นะครับ เครื่อง CNC จะทำงาน ตามโปรแกรม Mark T นะครับ ที่เราได้ป้อนโค้ดเข้าไปนะครับ โดยเครื่อง CNC หลักการง่ายๆก็จะเป็นการกัดและเจาะชิ้นงานนะครับ ครับสำหรับข้อดีข้อเสียของ การใช้งานเครื่อง CNC นะครับ เครื่อง CNC จะทำให้ชิ้นงานมีความเที่ยงตรง มีความผิดพลาดน้อยครับ เนื่องจากได้รับ การสั่งงานจากโค้ดในโปรแกรม Mark T ครับ ข้อดีข้อที่ 2 คือ สามารถผลิตได้จำนวนมากครับ ข้อดีข้อที่ 3 คือ ใช้เวลาในการรวดเร็วในการทำงานครับ ส่วน ข้อเสียนะครับ เครื่อง CNC และโปรแกรม Mark T นะครับ จำเป็นต้องซื้อจากต่างประเทศครับ เนื่องจากในไทยยังไม่มีการผลิตทำให้มีต้นทุนที่มีราคาสูงครับ
วิธีการทดลองนะครับ เราจะเริ่มจากการเขียนโปรแกรม Mark T ในคอมพิวเตอร์ และจากนั้นเราก็ทำการเปิดเครื่อง CNC นะครับ แล้วหลังจากนั้น นำ แผ่นอะคริลิกนะครับ มาใส่ในบล็อก โดยการใช้ ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ในการไขบล็อก หลังจากนั้นนะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็ตั้งหัวสว่านให้ตรงกับจุดศูนย์กลางของแผ่นอะคริลิกนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการป้อนโค้ดที่เขียน ลงไป ในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ทำการ CNC ได้เลยครับ
ครับในส่วนของผลการทดลองนะครับ เมื่อเราเขียนโค้ดได้อย่างถูกต้องนะครับ โดยส่วนประกอบที่สำคัญของโค้ดมีอยู่ 3 ส่วนนะครับ คือ 1. ส่วนของโค้ดเริ่มแรกของตัว CNC นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย M06 เป็นการเรียกใช้หัวกัดนะครับ และ M03 เป็นการกำหนดทิศทางของหัวกัดนะครับ และในส่วนของที่ 2 ของโค้ดนะครับ เป็นโค้ดเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของตัวกัดชิ้นงานนะครับ และในส่วนสุดท้ายคือโค้ด ในส่วนปิดการใช้งานของเครื่องนะครับ โดยมี M05 เป็นการหยุดหัวกัดนะครับ และ M30 หยุดโปรแกรมนะครับ เมื่อเราเขียนโค้ดทั้ง 3 ส่วนนี้ได้อย่างครบถ้วนและถูกต้องนะครับ โปรแกรมจะตรวจเช็ค และเครื่องก็จะสามารถทำงานตามที่เราได้เขียนได้ครับ ขอบคุณครับ ครับ ในส่วนของสรุปผลการทดลองนะครับ เครื่อง CNC นะครับ เป็นเครื่องที่มีความละเอียดสูงนะครับ แต่ราคาค่อนข้างแพงนะครับ เครื่อง CNC ยังเพิ่ม option จากในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คือการเจาะซ้ำ เป็นรูปแบบของ pattern ได้นะครับ จะไม่ต้องเสียเวลาเขียนโค้ดซ้ำหลายบรรทัดนะครับ
มืออยู่ที่ spacebar ตลอดเวลานะครับกดปุ่มเครื่อง
เป่าสักทีครับ
เป่าตัวน็อตเลย
เป่าก่อนเป่าสักทีนึงครับ
กดสตาร์ทที่ กดเลย กดเลย
ต้องเติมเลยว่าเอา อ่ะโอเค ยกขึ้นครับ พอละ